พฤหัสสดใสจ้า สังเกตสีนะคะ
ลูกชาย
สวัสดีค่ะครูตุ่น varanit channel channel นะคะ
ที เขากำลังจะเอาหักหมดแล้ว
ดูห้องตั้งร้านกาแฟที่ไหน
เอาบัดนี้เอาอัน
วันนี้นะ
ก็เก็บมาต่อเอาเนี่ยน่ะ
วันนี้นะมารุ่งเรืองรีสอร์ทอีกแล้วค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
มารุ่งเรืองรีสอร์ท
ชมหน่อยชมหน่อย
ที่นั่งจิบกาแฟไหม
อีกแล้วค่ะ
ชมชมที่นั่งเสา
มีบรรยากาศเปลี่ยน
เห็นดีดี
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่
มาดูความเปลี่ยนแปลง
เฮ้ย
ะ
ดูดูทำทำที่ดินขายนั่นน่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ตุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติ๋มเข้ามายัง
สวัสดีค่ะ
ดูที่ต้นแสงจันทร์
จ้าเอ
พี่เพนสวัสดีค่ะ
สวยงาม
พี่เพน
เฮ้ยพญานาค
พญานาค
คูเล่ที่รีสอร์ท รุ่งเรืองรีสอร์ท
ปูเล่แล้วงามหลายของรุ่นปูเล่พูดตุนของข่อยสามต้นก็กินจนข้าง
บ้านค่อยกำลังเลี้ยง
ตุน
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้พวกแขนงน่ะ
ไหน ตูนตูน
ค่อยกำลัง
บ่ไป
มันจะออกตรงไหน
เลี้ยงแต่
บ่มาเอาไปมาตายแล้ว
แขนงอ่ะ
ไม่ได้งาม
ตอนแรกแค่ว่าตาย
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ช่างมัน
แต่อันสามต้นสมบูรณ์เท่ากับใบพัดมามาเอาไปต้มมามาไอ้สัตว์
ฮะ ในแขนงที่มันออกเราเรายังคิดว่าจะรอเม็ดเฉยเลยนะ
มันยังไม่ออก
มันต้องแก่กว่านี้มั้ง
มันต้องแก่กว่านี้ แต่ถ้าถ้าแดงอยากให้มันออกนะ แดงตัดเลย
อ้าว อ้าว
เอียงนี่
แดงตัดยอด
แล้วมันจะแตกข้าง
สุดยอด
ตัดยอดแล้วมันจะแตก
ล่าง
เล่นบอก
ดูเลย
มันจะแตกออกเยอะมาก
โอ
แล้วเวลาทำต้มจืดเราชอบสีสันแล้วก็ใบนี้แหละไปหั่นหั่นฝอยลงไปให้มี
้ เออ
อืม
สี
แม่จ๋านะเขา
เอาเฮ้ยเอาเด็ดไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
รังสรรค์
ได้
เออเอาไปทำไม
เรื่องอาหารอยู่แล้วล่ะ
กินนั่นเป็นเมียง
อืม พัดวุ้นเส้นนั่นสิ
ใช่
เออ
เมียงนก
เป็นบ่เมียงนกน่ะ
ผัดวุ้นเส้นเอาใส่แบบ
จ้า
เออ เมี่ยงนกมันเหมือนใบคะน้าเนาะแมนแมน
แทนคะน้าได้เลย
อืม
อุ้ยอันนี้สับปะรดจนมันออกดอกแล้ว
เนี่ย
อันนี้ใช้อะไรปลูก
เบิ่มสิสิมันเจ็ดเป็นประโยชน์หมดเลย
เฮ้ย
ไม้ละแนงดูสิ
จะจะด่าเราพวกนั้นมาด่าคอยด่า
สับปะรดสี ขนาดไม่ได้ออกแดดนะ
หาคิดอะไร
ออกดอก
อีกเขา
ออกหมากเฉย
แต่ก็ดีนะ
ของก็ตุนก็ออก
ในตู้ในตู้เนี่ยเขาเห็นต้นไม้เจ้าลองนี้เอาเศษกระเบื้องเอาไม้เนี่ยเนี่ยแถวนี้ไม้อย่างนี้เนี่ยหรือจะเอาไปทิ้งกองไว้จะให้คนมาเก็บ
เบิ่งดูขออภัย อ่าไม่มีประโยชน์
จะให้คนมาขนไปแล้ว
เป็นที่ที่ไม่น่าเบื่อเลยเนาะ
ดูไม้ไผ่ผ่าซีกดูมันมันออกดอก
น่ามาพักมากๆ
ทีนี้เธอเอาสีขาวมาทาสิทีเนี้ยโอ้ยสวยไปเลยนะเห็นไหมเป็นรั้วร่าง
เราก็ เราไปเราไปหอบไม้มาเขายังว่าอย่าไปลื้อเป็นผีบ้าหอบฟางเอาอีกแล้ว
อันใหม่ดูให้ยังด็อกเตอร์ ก็ให้ลงเกี่ยวกับย่านาง
โอ้ยังยังไม่ได้ดู ทาสีถึงว่าเป็นนางเอกเลยรวย
หาเบี้ย
เออแล้วว่าหาเวีย
โอ้ย่านางน่ะสรรพคุณเยอะมากเด้
แกเหนื่อยแกหาว่าเราทำนะตุน
อย่านางน่ะเยอะมาก สรรพคุณเยอะมากเด้อ เราลงให้แล้ว
กูก็สับ
เนาะ
ดูยัง
ทิ้งทุกวันเนี่ยมันขึ้นมาแถวเนี้ย
กิน
มา
เรา
เลยตอนเช้าน่ะ
มาสอน มาสอนหมองคอมเมนต์เฮ็ดบ่เป็น
เป็นยา
ที่เธอบอกนะเฮาเฮ็ดบ่เป็น
ยาเย็นใช่ไหม
เอาโทรศัพท์มา
คั้นน้ำมันใช่ไหม
เมลอนค่ะ เมลอน เมลอนที่รุ่งเรืองรีสอร์ท เป็นหมากแล้ว <laughs> เป็นหมากแล้ว มาเที่ยวก่อนอย่างต้นเล็กๆเลย พอมารอบนี้ ออกหมากแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย